สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับผม วันนี้มา <laughs> อาชินอนเฝ้า นอนเฝ้าอาชิอยู่ครับ กำลังให้นมลูก <laughs> ลูกก็จบจับจบจับอยู่พู้นน่ะ แขนอัปเดตแขนก็ไคแหน่แล้วครับพี่น้อง โอ้ย ลูกค้าเข้าครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวไปขายของกันแป๊บนึง เดี๋ยวล่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังตำอย่างแข่งขันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิไปคิดตังค์ก่อน เอา
เชิญเลยค่ะ
มาเอาต่อ ตอนนี้บรรยากาศร้านลูกค้าก็กำลังหลั่งไหล เกือบเต็มร้าน จักสิแล่นหยังแหน่พู้นน่ะ อันนี้ตำ ตำหยังวะนี่วะ
ตำป่าค่ะ
อันนี้ตำป่า
ตำป่ากินโต๊ะค่ะ
อืม กำลังสั่งออเดอร์
แล่นเฮ็ดอาหารตามสั่งพร้อม
อืม
ไม่รู้ก็สิรู้
จั่งว่าหั้นแหล้ว บักแขวน้อยมาแฮ่งสิยุ่งคัก ปลาเผาก็ขายดีเป็นพิเศษมื้อนี้ เอ้า แก๊สมาบัดนี้ แก๊สไผ
แก๊สพี่แน่
อ๋อ
แก๊สหมด
อือฮึ โอ้ย เสียงสวดโคก เอ้า บักน้อยน้อยก็ร้องอยู่ในเรือนพู้น เอ้า ซะพี ไปเสิร์ฟครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหลังอาหารตามสั่งครับ โอ้ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งปลาเผาทางหน้าก่อน เป็นจั่งใดวะ นี่ครับ ปลาเผามื้อนี้ แบบหลายโตเลย อู้ย มีแต่ตัวงาม บรรยากาศก็ดี แดดร้อนคัก สนใจได้ครับมื้อนี้ไซส์ร้อยห้าสิบบาท
ปลาถึก
ปลาถูกหยัง
เพิ่นว่าเหียแตกเหียแตนบ่แม่นนี่ปลาไปอันนั่นปลาปลา
เออ เออ ปลา
ตัวเท่าไหร่นะปลา ขายตัวเท่าไหร่
แปดสิบค่ะ
ฮะ
ปลา ปลาตัวร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบ่ค่ะ
<laughs>
ข้างได้บ่ค่ะ
คันค้างนี่เริ่มเว้าบ่ม่วนแล้ว
ว้าย
<laughs> เว้าหยอกคุณแม่ครับ คุณแม่มาส่งแก๊ส พาพี่น้องแอบมาเบิ่งเบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังการทำงาน กว่าสิหาเงินได้แต่ละบาทพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ล่ะภาภารกิจผมมื้อนี้กำลังว่าสิต่อน้ำ ต่อน้ำหม้องนี้ใส่ซิงค์ให้เพิ่นเฮ็ดซิงค์เพิ่งแล้ว ตอนนี้อีนางทิพย์กำลังเข้าครัวเฮ็ดเมนู เมนูหยังอีนางทิพย์นี่
อ่าก ะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบโอ้ เอาเอาโอ้เตรียมตัวจามแล้วพี่น้องบัดนี้ อืม ว้า คือแล้วบัดนี้ โอ้จังแล้วเก่าในร้านเบิดแล้ว
ปิดประตูถ้าบ้านเราน่ะ เข้าไปหาน้องน้อง
บ่เป็นหยังครับ อัน <coughs> โอ้ผมก็เว้าบ่ได้ อืม ปลามาแล้วครับบัดนี้ปลามาแล้วปลามาแล้ว ปลามาแล้ว <laughs> เอ้าผู้ใดนี่คือมาแบบรักมาวะ อันนี้เบื้องหลังของปลาเด้อพี่น้อง
เป็นอะไรล่ะสร้างผู้ไทยบอกสร้างผู้ไทยมาเบิ่งเด้อบอกว่าบ่เฮ็ดโดด
อันนี้พามาเบิ่งปลาปลาอันของแม่น้องนุรินทร์นะครับใส่ถัง ออกซิเจน ออกซิเจนลงมานี่ ใส่ถัง น้ำโอ้
บอกสร้างผู้ไทยมาเบิ่งเด้อนี่ป้าปี
อิหยังเกาะ
บอกสร้างผู้ไทยมาเบิ่งเด้อไผว่าบ่เฮ็ดโดด
เออตัวดูดติ
เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้
<laughs> งอกลับเข้าร้านเบิด <laughs> นี่ เกือบร้านแตกว่าหั่นนี่
โอ้ยเนาะจะแม่นเมินเนาะ
เอา
ค่ะกับเมื่อหูเลยว่าเฮาอยู่
เอา ตำปลาส่งเพิ่นหรอบ่
หึ
ตำปลาในโคกขวดส่งเพิ่นหรอบ่
ลงแล้วเว้ยอันนี้ก็หา ก็สิลืม
อ้าวกะเพราหมูกรอบพาไปเบิ่งใกล้ๆ ปึ๊บ
บ่ใส่เครื่องพวกผัก
อืม อืม ตาแซ่บครับพี่น้อง ปุ่นพี่น้องเต็มด่านเลยครับ ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง เอา พาย่างเข้ามาในเฮือนก่อนจะเข้า มาเบิ่งสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับพี่น้อง <laughs> เอาคุณกำลังเล่นเงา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 ไปไสนั่น พร้อมหน้าพร้อมตา <laughs> ไปไหน ฮะ ไปไหนลูก เห็นยังมองเห็นยัง มองกล้องยังนี่หัดมองกล้องด้วย ใช่ไหมคะ อาชิ ชิหัดมองกล้องยัง มองกล้องเป็นยัง เก่งจังเลยหรือยังวะ โอเคไหม โอเคไหมคะ หัวยองเบิดละลูกคอย จึงปุ้งปิงใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอาชิ พาพี่น้องย่างเขามาเบิ่งในเฮือน ไม่มาเบิ่งในเฮือนมามาเขามาในเฮือนมาเล่นกับ ลูกๆก่อน ว่ามันหยังเด่น ข้างนอกก็วุ่นวายอันมามีเพิ่นก็ขายของ ก็เลยบ่ได้ชมบรรยากาศปานใดมันมันยุ่งมันยากเดี๋ยวจักหน่อยสิพาย่างไปอีกอยู่ ตอนนี้เลยพามาชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ <laughs> ซึ่งผมก็มาซึ่งผมก็มาเฝ้าทั้งหน้าหน้าร้าน นั่งเบิ่งอยู่นี่นะพี่น้อง ออกไปนี่ก็สิเห็นนี่หน้าบ้าน ก็สิเห็นคนย่างเข้ามาจั่งสิย่างออกไป อ่าขายของให้เพิ่นคิดเงินนั่นโน่นนี่เนาะ นี่ละวันนี้มานั่งฟังนั่งเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวพานั่ง โซเหลเสวนากับพี่น้องอาวันมานี่หน่อย มานี่หน่อยเร็ว นี่ เร็วเร็ว ไปใส่หืว่างๆก็นั่ง <laughs> อันนี้เนี่ยออกไปนี่ก็เป็นประตูนะพี่น้องก็สินั่งจอบลูกค้าอยู่จั่งซี้เปิดแอร์ในเรือน เปิดแอร์อยู่ในเรือนเบิ่งเด็กน้อยนำแล้วก็ ท่าลูกค้ามานำยังทิพย์ก็สิทวนๆอยู่ทางพู้นพอช่วงนี้มันเป็นช่วงเที่ยงพร้อม ช่วง เที่ยงช่วงสิเที่ยงช่วงเที่ยงช่วงเอ้ยช่วงเที่ยงช่วงบ่าย บัดนี้ก็สิยากอยู่ช่วงนี้ครับ ทุกคนก็จะวุ่นๆกันอยู่ช่วงนี้ นี่นี่นี่ไม่ห่าวไม่ห่าว ก็สิวุ่นกันอยู่ในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแล้วก็หลังจากนั้นก็สิว่างแหน่จักหน่อยก็สิ เข้ามากินข้าวแล้วก็สิเข้ามาในเรือน ก็สิมาอยู่หม้องนี้ล่ะหม้องผมนั่งนี่ล่ะก็สิส่องเบิ่งลูกค้าก็สิเห็น ผู้ไปผู้มา ซึ่งในเรือนมันก็เย็นครับอากาศค่อนข้างร้อนตอนนี้สามสิบหกองศา ค่อนข้างร้อนถึงร้อนล่ะ ฝนก็คือจั่งสิตกบ่ตกอะนะมันมันมันบ่มีลมมันเป็นเป็นอากาศนิ่งๆมันก็เลยร้อนอ้าว แต่เบิ่งพยากรณ์พยากรณ์อากาศก็คือจั่งว่าสิตกอยู่เดะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง กองกันออกยอกอยู่ <laughs> เรือนก็ ก็สิรกคือเก่าล่ะแต่ว่าก็ยังเป็นโซนเป็นสัดเป็นส่วนอยู่ครับ <laughs> อันนี้ก็ขนมาเป็นพวก เครื่องดนตรีเครื่องเฮ็ดเพลง พอได้มา นั่งอยู่นี่ถอยเก้าอี้ออกมาจั่งซี้ก็สิเห็นลูกค้า ก็สิเข้าชาร์จได้เร็วประมาณนั้นพี่น้อง ไป ออกไปทางนอกก่อนบัดนี้ นั่งฟังผมโสเหล่เป็นนาทีกว่าสองนาทีแล้วไป มาบัดนี้พามาเบิ่งทางนอกจักหน่อย คือเป็นไข่ๆวะ อ่าตอนนี้เป็นเมนูผัดข้าวหรือข้าวผัดบ่รู้ เว้านำหลายบ่ทันได้ตอนนี้ใช้สมองอยู่ <laughs> เอาไหมค่ะสู้ๆหรือเปล่า
จ้ะสู้ เราก็เลยก็เรื่องถูก
<laughs> มีหลากหลายเมนูครับ กะเพราไข่เยี่ยวม้ากะเพราหมูสับกะเพราหมูกรอบ ผัดข้าวข้าวผัดก็มี เอาทวนทวน แขนไคแหน่แล้วครับ ใช้ได้อยู่แต่ว่ายังตอนนี้ยังติดติดขัดขัดจักหน่อยอยู่ เอา
คุณแม่สั่งสองกล่อง แปดสิบบาท อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
กรึบ ซอยแตง ให้มันดูน่ากินแล้วก็ผู้มักกินกับบักแตงก็มีหลายครับแซ่บคือกัน ผมก็มัก คันแข้วดีก็ได้การอยู่เดะ
พูดอะไรไม่มีพูดดีกว่า มันจะได้ยาขนาดเดียว
ส่องเบิ่งแม่ค้ากำลังยุ่งกันอยู่
จัดของให้น่ะแล้วพี่น้องค่ะเขาพอดีก็เลยให้น่ะเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม <laughs> ไอ้มันบ่ทันได้ลงตัวพี่น้องตามสั่งเราก็เปิดอย่างเป็นทางการมื้อนี้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
รับออเดอร์อีกแล้ว
อันนี้ก็จ้า อ๋อป้าพระพี่เนตได้แล้วบอก
ได้แล้ว
ได้แล้วพี่เนตมาเลยมาเลย
เขาเฉยๆใช่ไหม
เขาซื้อมาส่งหมันในบอลสั่นมา จ้าจ้าจ้าเดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไป
อืม รับออเดอร์
จ้าจ้าจ้า
พาพี่น้องฟังเว้า
มันกำลังวุ่นวายกันอยู่นะว่าเป็นยังไม่เนตได้ไปส่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวจ้าจ้าแป๊บเดียว จ้า
เอ้า
อ่าอะไรนะข้าวผัดรวมข้าวผัดรวมใส่กล่องเอออันอันนี้อะไรนะเนื้อของไทยพิเศษ
เบิ่งติล่ะพี่น้องครับ <laughs> มัน วุ่นวายดีบ่ ตอนแรกอั่น ผมว่าสิต่อน้ำให้เพิ่นอยู่ซิงค์หม้องนี้ บ่ทันได้ต่อซ้ำวุ่นวายกันอยู่ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งก่อน เบิ่งถึงความ
ผงแล้วล่ะ
โกลาหลของเราคลิปนี้
ผงไม่มี ค่อย
สูญเสียสูญเสียจักหน่อยแล้วก็อาจจะบ่เป็นเรื่องเป็นราวบ่รู้เรื่องปานใด
ปรุงนั้นท่านนะมี
ยืมข้างปรุงแน่น
อ่ะอันนี้
อ๋อ เปลี่ยนมุม ข้าวผัดรวม
ข้าวผัดรวมค่ะ ใส่ปะ
อืม ว่ามันตายคาเซเว่นแล้วเลาว่า เอื้อผู้ <laughs> เอา
รวมทั้งหมดเท่าไหร่ลูก อันนั้นแปดสิบห้า
พัดลมพัดลม วู
แปดสิบห้า
โอ้ แม่ค้าคือผู้งามแต่ว่า
ตอน
เอา
ตอนมาสิบห้าบาท หน่อยห้อง
ข้าวผัดรวม
เอาอันนี้อะไร อาจารย์เขา เราคุยคุยยังเพลงเออ
ฟ้าวนำลูกค้าจักหน่อยพี่น้องโกลาหลเกือบเป็นสั่งตำบักหุ่งอีกเนาะซ้อนกันนี่จังเลยเดะ <laughs>
เอาไปส่งปลาเอา
<laughs>
สิเพิ่นสิมีสองอันกับข้าวเหนือเนี่ย ข้าวเหนือใส่กล้องบ่ ข้าวเหนือใส่กล้อง
บ่ได้เว้าเลยคลิปนี้ เอ้ย ช่วงนี้บ่ได้เว้าเลย เบิ่ง <laughs> ตาก็เบิ่งหูก็ฟังนำกันคือกันกับพี่น้องนั่นล่ะ <laughs> ฟังเพิ่นเว้าหยังกันคือ อั่น ยุ่งยากเดะครับ โอ้ สั่วสิได้เงินเขาเนาะแต่ละบาท ก็บ่ได้ลำบากปานใดดอกครับ แต่ว่าก็ อย่างน้อยก็มีหยังเฮ็ด มีรายได้เข้ามา แม่น ลูกค้าเข้าพร้อมกันเวลามันพอดีเหมาะเจาะ แม่น ก็เวลาเที่ยงที่ผมเว้าไปก่อน อ่า ไปก่อนหน้านี้ล่ะครับ นี่แผนกเตรียมเราก็ถ้วนถ้วนคือกัน เป็นแม่บ้านเดะแต่ว่าต้องเฮ็ดซุแนวครับ
พี่น้องบ่ค่ะพี่น้องบอกโอ้ยสวัสดีจ้าลืมค่ะแพ็คเค้ก
<laughs> โอ้ย จักแม่นหยังแหน่เนาะ
ม่วนค่ะม่วนม่วน
<laughs>
ม่วนมากๆเลย
อืม
หาความรู้ใส่ตัวกันค่ะ
อื ม ว้าว มองข้ามความรกไปก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันได้ลงตัว
กำลังเตรียมเรา
เฮียเฮียไอ
อา โอเคพี่น้อง เพิ่งหวาง ก็บ่หวางคักดอก ตอนนี้เป็นครกที่ผมจะขับรถมอไซค์ไปส่ง
ไปส่งค่ะ
แม่นครับ ส่งลูกค้า ส่งเอื้อยนุ้ย
พี่สาวที่ลูกค้าใส่เออที่พี่น้องใส่ใส่กรอกตั้งใส่กรอกน้ำเนาะ
แม่นสั่งไส้กรอกนำเนี่ยครับผม
ตอนนี้บ่ได้ไปอุดหนุนเลยแล้วเพราะว่าเฮาบ่มีเวลากด
บ่มีเวลาครับ ตำปลาไปส่งเราก็ปลาเผาตัวหนึ่งเนาะ
แม่
ครับผม มาเบิ่งถ่ายบรรยากาศมื้อนี้สู่พี่สู่น้องฟังบรรยากาศความยากความง่ายของเรามันเป็นแนวใด
คือถอดคือเก่านี่ล่ะเป็นไงคือเงียบปะติ
แต่ละมื้อแต่ละวันคิดฮอดคือเก่า นี่ล่ะครับ มันจะประมาณนี้ล่ะ
อ่าขอบคุณพี่น้องที่เก่าค่ะ
ร้านตามสั่ง ครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจให้แขนมือฟันหายไวๆนะคุณว่า
อืม ครับผมดีขึ้นหลายแล้วครับ อันนี้ถอดออกให้มันรีแลกซ์นำซื่อๆมื้อนี้ ดีขึ้นหลายแต่ก็ยังขัดๆเล็กๆน้อยๆขอบคุณหลายๆ
จ้ะ
เอาขอบคุณพี่น้องคือเก่าคือเดิมร้านตามสั่งเราก็เพิ่งมื้อแรกก็เลยบ่ทันได้ลงตัวเพิ่งจัดของแล้วก็นวลกันเลย <laughs> บ่ทันได้ไอ้ของบ่ทันได้อยู่กับที่เลยอะ
จ้ะ
เนาะ
กำลังเงินบ่กำลังเงินเตรียมของอยู่จ้ะกำลังเตรียมของเขาตู้เย็นลูกค้ามาพอดีก็เลยสะใส่หมองหันเลย
อืม เออเอา
นี่เลยแหละ
ซั้นน่ะ เอาซั้นคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดเรามาพ้อกันคลิปหน้า
จ้า พบกันคลิปหน้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ